ลบ เร็วลบ เอาไงดีครับ พวกเราแยกย้ายกันนะตลบหลังมันไว้ทุกคน แยกกันออก โอ้โห มากจังเว้ย เป็นไงบ้าง มันมากันเป็นฝูงมดฝูงปลวกนะ พวกเราเตรียมตัว รับทราบแล้วเปลี่ยน หมวด พริกช่วยยิงผมที ผู้หมวดเสียขาแต่ปัญญายังอยู่นะ
ผมละอายใจ ที่รักษาฐานไว้ไม่ได้ แถมยังพาลูกน้องตายหมด เหลือเพียงพริกคนเดียว
10 ต่อ 100มันเหลือกำลังนะหมวด
ผมเป็นทหารอาชีพ เมื่อไม่มีโอกาสออกสนามรบก็ให้ดินกลบหน้าซะดีกว่า
ผู้หมวดเคยสอนพวกผม ลูกผู้ชายทุกคนต้องพลีชีพเพื่อชาติ ส่วนหนึ่งส่วนใดขาด กองทัพของชาติไม่ทอดทิ้งใช่ไหมครับ
ใช่
ผมจะวิทยุถึงบก.ขอหอมารับผู้หมวดขออนุญาตครับ353เรียกบก. 353เรียกบก.
บก.ทราบแล้วเปลี่ยน
353ถูกถล่มบาดเจ็บล้มตาย ขอหอด่วน
บก.ทราบแล้ว บก.เรียก353เปลี่ยน
หมวด
บก.เรียก353เปลี่ยน
มาพวกมึงเข้ามา เพื่อนกู
นี่จ้ะ
<laughs>
อืม
อืม <chuckles>
เดี๋ยวสิพี่แท่นเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อย่างนี้ทุกวันน่ะ
อ๋อ
อาจจะที่เจ้าทางบ้างสิ
จะไปอายท่านทำไมทำอย่างนี้ทุกวันท่านดูดีใจ ว่าเรากำลังฆ่าไหมปลามัน
นี่
อืม
พอแล้ว เดี๋ยวพ่อกับแม่เห็น
เห็นสิดี ท่านจะได้มีชีวิตชีวาไปกับเราด้วย
ดูพูดเขาสิสายแล้วนะพี่ถ้ามัวอย่างเงี้ยไม่ทันชาวบ้านเขานะ
ตกลงพี่จะไปเดี๋ยวนี้ พี่อย่าลืมนะ เย็นนี้ต้องมีปลาร้าสับทรงเครื่องไว้ให้พี่ด้วยละ
จ้ะ
พี่ไปละนะ
ขอให้หาเงินคล่องๆเหมือนอย่างทุกวันนะ
รับรอง
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
มาหาคุณพ่อเหรอคะ
ใช่อยู่หรือเปล่าล่ะ
มาอยู่ค่ะ เชิญสิคะอ๋อ มาพอดี
สวัสดีครับคุณอาทั้งสอง
สวัสดีคุณศักดิ์
สวัสดีจ้ะ
ผมนึกว่าจะไม่เจอคุณอาซะแล้วนะ
นี่คุณศักดิ์คงจะมารับคำตอบเรื่องที่พูดไว้แล้วสิ
ใช่ครับผมต้องการคำตอบนะ
ผมได้ปรึกษาหารือกันแล้ว
<laughs> ผมก็ขอขอบคุณคุณอานะที่ยินยอมรับตามที่ผมขอร้อง เงินนี่สำหรับการเริ่มงาน
ผมรับไว้ไม่ได้หรอก คือว่า ไม่ใช่ตกลง ผมเสียใจด้วยที่ไม่สามารถรับคำขอร้องคุณศักดิ์ได้
ผมคาดไม่ถึงว่าอาเพิ่มจะปฏิเสธผม
ขอโทษเถอะพ่อคุณเอาไว้ใช้เรื่องอื่นกันดีกว่า
อาเพิ่มต้องรับ ต้องทำตามที่ผมขอร้อง ถ้าไม่เชื่อคอยดู อาจจะอยู่บางเพลิงไม่ได้ ผมลาละ
พ่อแล้วพ่อจะทำยังไงอะเขาโกรธมากอะ
โกรธใครมันโกรธไปสิ
ไปแล้วไป วันนี้ไม่เฮงมาทุกวันแล้วเว้ย ดันมาเดียวกูจองนะเว้ย
แล้วแต่ผู้โดยสารเว้ยเพื่อน
เชิญเลยครับพี่
พี่พริกนี่หว่าพี่พริก
ท่าน
พี่พริกจริงๆด้วย สวัสดีพี่เมีย
มึงล้ำเส้นกูเลยนะไอ้ท่านเดี๋ยวหลับอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ให้เรียกพี่เมียแล้วที่ผมเรียกว่ายังไงอ่ะ
ทำไมมึงไม่บอกพี่พริกเขารู้ว่ามึงแต่งงานกับพิมพ์น้องสาวพี่พริกเขาแล้ว
ฮะ จริงเหรอวะท่าน
จริงครับพี่พริกทุกอย่างถูกต้องตามประเพณี
ทำไมพี่ไม่ได้ข่าวกี่เดือนแล้ววะ
เมื่อวันที่29 กรกฎาคมฝนฟ้ากำลังเป็นใจ
อ๋อพี่กำลังอยู่ที่ฐาน รังแกน้องพี่บ้างหรือเปล่า
ไม่เคยเลยพิมพ์เต็มใจให้ทุกที
นับว่าพิมพ์มันโชคดีนะ พี่ดีใจด้วยน้องเขย รีบบิดให้ทันใจนะจะได้ฉลองกันอีกนี่
ฮะ
ได้คนแล้วนะตามไปฉลองที่บ้านนะ
ครับพี่ ต้องรอปุ๊บเที่ยวหน้าไอ้กู
พ่อไม่คิดจะเปลี่ยนใจตามที่คุณศักดิ์เขาต้องการให้พ่อทำเหรอ
ลูกน่าจะรู้ใจพ่อดี
แต่หนูเห็นท่าทีคุณศักดิ์อะจะเป็นห่วงพ่อ
ไม่ต้องห่วง คนอย่างพ่อถ้าคิดจะทำอะไร ไม่ต้องมีใครมาชี้ทางพ่อทำของพ่อเอง พ่ออายุ56แล้ว ถ้าพ่อคิดจะดังทางนี้พ่อไม่รอมาถึงวันนี้หรอก พ่อทำตั้งแต่ตอนที่ลูกกำลังเรียนแล้ว ทุกวันนี้ ครอบครัวเราก็สุขสบายดีเรื่องอะไรจะไปทำให้เกิดศัตรู
แต่ที่พ่อไม่ยอมทำตามคำขอร้องของคุณศักดิ์อะก็เท่ากับหักน้ำใจกัน
ช่างหัวมันพ่อไม่กลัวหรอก ทำไมมันไม่ลงมือเอง แม่พลอยพาลูกหลบเข้าไปก่อน ไอ้โจไม่ได้มาดีแน่ ไป
ไปลูกไปจ้ะ
ไอ้โจมเอ็งมีธุระอะไรกับข้า
อยากรู้เหรอ
ไอ้โจม
อะไรกันพี่ฮะ โทษพี่ โทษพี่มันฆ่าพี่ทำไม ไอ้โจมกูจะไปบอกผู้ใหญ่เหลืองมาลากคอมึง ไอ้สัตว์
ไปกลับไป
พ่อ
แม่
พิมพ์ โถพิมพ์พิมพ์
แม่จ๋า ลูกไปป้องกันภัยของชาติ แต่พวกสัตว์อุบาท กลับมาฆ่าแม่ ฆ่าพ่อ มันต้องชดใช้กรรม ทั้งโคตร แท่นน้องมั่นใจว่าเป็นฝีมือไอ้ศักดิ์ใช่ไหม
เมื่อเช้าผมออกรถสวนทางกัน มันขับรถเก๋งเข้ามาในบ้านเรา
ระหว่างที่พี่ไปอยู่ที่ฐานทางบ้านมีเรื่องกับใครบ้าง
ถ้าจะเป็นสาเหตุได้ ก็เรื่องกับไอ้โจมช่อจำปีเท่านั้น
ไอ้โจมช่อจำปี สมุนในชิงชัยมันมีเรื่องอะไรกับพ่อ
ไอ้โจมให้เสียชิงชัยเป็นเท่าแก่ มาขอแต่งงานกับพิมพ์ แล้วก็ถูกพ่อเพิ่มตะเพิดออกจากบ้าน หาว่าพวกมันหากินทางทุจริต
มันก็น่าจะเป็นสาเหตุได้ แล้วไอ้ศักดิ์ล่ะมีเรื่องอะไรกับพ่อ
ทั้งสามคนไม่ยอมปริปากพูดถึง มีครั้งหนึ่ง ไม่กี่วันมาเนี่ย พ่อโพล่งออกมา กูไม่ยอม เทวดาองค์ไหนจะมาบังคับกู
แล้วท่านเข้าใจว่ามันเกี่ยวข้องกับใคร
เข้าใจว่าเกี่ยวกับไอ้ศักดิ์
ทำไมมั่นใจว่าเกี่ยวกับไอ้ศักดิ์
ก็ผมสวนทางกับมันมาตอนเช้า ผมออกมันเข้า แล้วจะมีใคร
มันก็น่าคิด
พรุ่งนี้เปิดงานไม้ของเราพร้อมที่จะส่งหรือยัง
พร้อมครับเจ้านาย
ดี เสร็จแล้วรีบส่งนะเดี๋ยวจะเสียลูกค้า
ครับ
ไม้มันทำไมดูน้อยไป
ไอ้ชั่ว
เฮ้ยไอ้พริก <laughs> ไอ้เพื่อนซี ขอบใจมากเว้ยยังมาช่วยกูทันเวลาพอดีเฮ้ยนี่มาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อย่าเอา
ฉันบอกเพื่อนซีไงอ่ะ
เดี๋ยวเอาอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มึงก็ไปกูเรื่องอะไรพริก
ไอ้เพื่อนทรยศ กูจะมาเอาชีวิตมึง
โอ้ย ฟังก่อนสิวะ
อย่านะ
ไม่ฟัง ไอ้พริก ไม่ฟังอย่าฟังสิ
ตายจริงนี่อะไรกันน่ะ
ฟังกูก่อนเซ่ มึงมันเผ็ดไม่สางเฮ้ย
อย่านะ พอกันที
ฆ่าพ่อกู กูไม่ได้ฆ่าพ่อกู
พอนะ
มึงฆ่าน้องกู
อย่านะ
เฮ้ย บอกไม่ได้ นี่มาซัดกันเองเรื่องอะไรวะไอ้พริกไอ้ซัก ไอ้พริกปัญหาผมฆ่าพ่อแม่น้องสาวมัน <laughs> พริกเอ้ยเอ็งน่ะเข้าใจผิดถึงกับจะฆ่าเพื่อนรักซะแล้วนะเอ็งฟังอา เอ็งสองคนเป็นเพื่อนรักเพื่อนเกลอกัน เสียศักดิ์ก็รักเคารพพ่อเองเหมือนกับพ่อเขาเอง สาเหตุการตายของพี่เพิ่มพี่พลอยและหนูพิมพ์เมียเจ้าแท่น มันก็มาจากกำนันใหญ่ถูกไข้โป้ง ตำแหน่งกำนันจึงว่างลง ชาวบ้านอาและเสียศักดิ์ เห็นว่าถ้าพี่เพิ่มเป็นกำนัน ชาวบ้านก็เป็นสุข พวกไอ้ชิงชัยได้ข่าวมันจึงวางแผนเก็บพี่เพิ่มซะ พี่พลอยกับหนูพิมพ์ก็พลอยถูกปิดปากไปด้วย นี่ไอ้โจมนะมาพาพวกมาชาเสียศักดิ์เพราะมันรู้ว่าพี่เพิ่มน่ะตาย ถึงยังไงเสียศักดิ์ต้องลงสมัครชิงแน่เอ็งเข้าใจหรือยังล่ะ
ขอบพระคุณอา ที่ทำให้ผมหูตาสว่าง ขอโทษเพื่อนด้วยนะ
<laughs> ขอกันกินมากกว่านี้เว้ย นึกว่าช่วยอุ่นเครื่องก่อนเจองานช้างก็แล้วกัน <laughs> เข้าใจกันก็ดีแล้วอายังมีงานจะต้องไปศาลให้มันเสร็จนะอาไปก่อนนะ
ครับอา
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน <laughs> ไอ้เพื่อนยาก หากเพื่อนไม่รังเกียจนะแท่นด้วยมาช่วยงานกัน
แต่กันยังมีธุระจะต้องทำนะ
เฮ้ยนี่เพื่อนคิดว่าจะถล่มดงปืนไอ้ชิงชัยหรือไง
ยัง ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ให้เพื่อนมีเอี่ยวด้วย
เฮ้ยมันต้องอย่างนั้นสิเพื่อน
แท่นอยู่ที่นี่ไกลศักดิ์ไปก่อนนะจะปลอดภัย
ครับพี่พริก
เอาไว้พี่เสร็จธุระแล้วพี่จะมาร่วมล้างบัญชี เพื่อรัก น้องโสภาสารพีพี่ไปก่อนละ
ขอให้โชคดีค่ะพี่พริกระวังตัวให้มากนะพี่พริก ทุกคนเป็นห่วงพี่
ขอบใจทุกคนนะขอฝากแท่นด้วยนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงอะ
ไปละ ไปก่อนนะ
เงินก้อนนี้เป็นรางวัลสำหรับเองครั้งก่อน ที่ฆ่าอีเพิ่มอีพลอยกับลูกสาวมัน ส่วนครั้งสอง เองดับไอ้เสียศักดิ์ไม่ได้ รอดตายกลับมา เท่ากับว่าทำให้แผนของพี่ชิงชัยเขาพัง เหมือนไปตีลังแตนให้มันตื่น บาดเจ็บอย่างเงี้ยขึ้นอยู่ที่เนี่ยมีแต่จะเน่า รีบกลับบ้านเก่าไปเลียแผลดีกว่า อย่าอยู่ที่นี่เลย
ขอบคุณนายหญิง ไผ่จมยังมีลมหายใจ จะย้อนกลับมารับใช้นายอีก
ขอบใจ รีบไปซะเถอะ ขืนชักช้า ถ้าพี่เขาออกมาจะไม่ได้ไป
จม ขอให้โชคดี
ขอบใจคล้อย คงได้พบกันอีก ผมลาครับนาย
ไปเถอะ
ไอ้โมกไอ้คำ ถ้ามึงมีปัญญาก็ไปตามเอาเงินที่ไอ้โจมคืนมาให้ได้
ได้ครับพี่
ได้ครับพี่คลอย
พวกมึงรีบไป แล้วต้องได้เงินคืนมา
ครับพี่ น้องทำดี <laughs> พี่ได้ยินหมดแล้ว น้องชืดกับคลอย คอยดูผลงานไอ้สองตัว ถ้ามันกลับมาพร้อมเงินให้รางวัลมันอีกเท่าตัว
อย่าห่วงเลยพี่เป็นหน้าที่ของชื่นชมเอง
ดีมาก ไอ้จอม กระสุนมึงเหลือแค่2 นัดเท่านั้น พวกกูจะถล่มมึงให้ดิ้นไปเดี๋ยวนี้
ไอ้คำ กูเพิ่งเข้าใจเดี๋ยวนี้ พวกมึงก็เหมือนกู มีเขี้ยวกัดได้ เขาขุนดี พอเขี้ยวหลุด พวกมึงก็เหมือนกูอยู่ไม่ได้
จริงของมันวะ
แล้วจะยังไงวะ
กูเข้าใจ มึงต้องเอาเงินกลับไปเป็นหลักฐาน เอาเงินนี้ไปคืนนาย นับว่าสิ แล้วบอกว่าข้ากูตายแล้ว ปล่อยให้กูไปอย่างเสียลำบากเถอะวะเพื่อน
เอาละโจม เรามาตะเภาเดียวกัน สวรรค์พวกกูคงจะเหมือนอย่างที่มึงว่า กูจะปล่อยมึงไป
เอาสิ ขอบใจเพื่อนทุกคนที่ต่ออายุ เพื่อนจำไว้นะวันไหนกัดใครไม่เข้ารีบเอาตัวรอดซะ
มึงไม่รอดอีกแล้ว อยู่ได้จม มึงหนีกูไม่พ้นหรอก
อย่าฆ่าผมเลย ผมทำไปเพราะชิงชัยสั่ง ผมจะไม่ต้องทำ คุณพลิกไว้ชีวิตเถอะผมจะไม่ลืมพระคุณเลย
ไอ้สัตว์นรก แม่กับน้องสาวกูมีปัญญาสู้พวกมึงไหม
ไม่มีปัญญาสู้ ผมจำใจ
ไม่มีทางสู้กูไม่เหมือนมึงกูไม่ฆ่าคนที่ไม่มีทางสู้กูสังเวช
ขอบพระคุณมาก
เฮ้ย
<laughs>